ออกวลีนะอ่ะเรียบร้อยนะครับก็ สวัสดีครับกลับมาพบกับน้าแอ๊ดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับแนะนำนะครับว่าให้นะเอาอาชีพที่เป็นอาชีพนักเวทเนี่ยนะครับมา ทำการล่าบอสให้ดูหน่อยนะครับก็ อาชีพที่น้านะครับมาแนะนำนะครับในการล่าบอสนะครับวันนี้ก็คืออาชีพวิสาสนะครับ ซึ่งเพิ่งจะเปลี่ยนมาแล้วก็ กำลังไล่ทำ ซี สาม อยู่นะครับพอดีมาเจอบอสนะครับก็ อัดคลิปเลยนะครับนะว่า เราสามารถเอาวิสาเนี่ยนะครับมาล่าบอสได้หรือเปล่านะครับซึ่งวิสาของน้านะครับก็ไม่ได้เป็นตัวที่เทพมากนักนะครับนะเดี๋ยวน้าจะให้ดูอุปกรณ์สวมใส่ก่อนนะครับนะว่าน้าใส่อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับนะ ที่เห็นนะครับอาวุธเนี่ยก็จะเป็นไม้ หมาจันทานะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ไม้หมานะครับเนี่ยไม้เท้าตะวันจันทานะครับหมาป่านะครับ น้าบวก เก้าแห่งโชคชะตาไว้นะครับนะก็เป็นเลเวลเก้าสิบนะครับแล้วก็เป็นอาวุธสีทองนะครับนะที่ใช้นะครับ เสื้อคลุมเนาะเสื้อคลุมนะครับเสื้อคลุมที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเสื้อคลุมจอมป่าแห่งสัพธาตุนะครับไม่ได้จุหกใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับนะเลเวลที่ใช้ได้เนี่ยก็จะเป็นเลเวลเก้าสิบห้านะครับ นะเสื้อคลุมตัวนี้นะครับ รองเท้านะครับรองเท้าที่ใช้ ก็จะเป็นรองเท้านักซิ่งนะครับนะนะบวกความว่องไวไว้นะครับนะ เลเวลที่ใช้นะครับได้ก็คือเลเวลเก้าสิบนะครับสามารถใส่ได้ทุกอาชีพนะครับนะ ตัวนี้ แล้วก็มาดูผ้าคลุมนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมที่น้าใช้ก็คือผ้าคลุมโมนิแตกนะครับน้าบวก พลังชีวิตไว้นะครับก็คือเพิ่มเลือดนั่นเองนะครับเลเวลที่สามารถใช้ได้นะครับก็คือเลเวลแปดสิบนะครับสามารถใส่ได้ทุกอาชีพนะครับ หมวกนะครับหมวกที่ใช้จะเป็นหมวกบอสนะครับรัดเก้านะครับ นะบวกพลังชีวิตนะไว้นะครับบวกสิบนะครับอาชีพที่ใส่ได้นะครับก็คือเลเวลแปดสิบห้านะครับ สามารถใส่ได้ทุกอาชีพเหมือนกันนะครับ เครื่องประดับนะครับยังไม่ได้ใส่นะครับหน้ากากก็เอาหน้ากาก แฟชั่นนะครับมาใส่นะครับ นะก็ไม่มีอะไรตัวนี้นะครับ อ่ะ โอโดนตีอยู่นะครับเดี๋ยว เคลียร์ เคลียร์มอนหน่อย โอ้ย อ่าบอสที่มาเจอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบอสไอ อะไรเนี่ยดีเซปติโฟนะครับเจ้าแห่งการล่มสลายนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองมากำจัดดูนะครับว่า เอ่อวิสาดนะครับ ที่อ่อนนะครับขนาดนี้นะครับจะสามารถที่จะกำจัดบอสได้หรือเปล่านะครับ อืม อบไม่ตาย อ่านะครับ อืม skill เดี๋ยวนะใช้ท่องเวลาก่อนนะครับ แล้วเปิดด้วยอันนี้ พลังอัศนี ซึ่งไล่ช้ามากๆนะครับ อ๋อ แหมเมื่อกี้นี้เซิร์ฟเหมือนจะเซิร์ฟหลุดนะครับ เหมือนจะเซิร์ฟหลุดเลยนะ อ่ะมาใหม่นะครับเมื่อกี้เหมือนเซิร์ฟหลุดนะครับนะ โอ้ย โดนบอสโดนบอสตบอยู่นะครับนะ ดีเซฟติโฟเจ้าแห่งการล่มสลายนะครับ เปิดด้วยอันนี้ไปก่อนนะ อัศนีบาทนะครับของน้าไล่ช้ามากเลยนะครับนะ นะ ตามด้วย หอกน้ำแข็งนะครับหอกน้ำแข็ง ติดมืออีก ยัดอัศนีบาทเข้าไป นะครับ ยัดอัศนีบาทเข้าไป นะแล้วก็เวทมนต์คุ้มข้างนะครับแล้วก็ยัดอัศนีบาทเข้าไป โอ เอ็ม พี เอื้อเอื้อ ดับ กลับมาใหม่แล้วนะครับนะกับเจ้าบอสดีเซฟติโฟนะครับเจ้าแห่งการล่มสลายนะครับเดี๋ยวอาจจะต้อง กินยาโดบหน่อยนะครับเดี๋ยวดูที่ว่านามียาโดบอะไรบ้างนะครับ อืม นี่ตัวนี้เพิ่มไปก่อน ฟื้นฟูนักเวทนะครับ แล้วก็อัดอาหารนะครับก็คือ แพ็คสปาเกตตี้คาโบนาร่า ตัวเด้งเลือด ลิปโป้อะไรอิน หนึ่งอันอัดไป เอ จี ไอ อัดไป นะครับ วิทอัดไป อินอัดไปแล้ว เอ จี ไอ อัดไปแล้ว หมากฝรั่งแห่งปัญญาอัดไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอา ช่องเพิ่มไอเทมเพิ่มเลือดออกมาไว้ใช้ซะหน่อย อืม เพิ่มเลือด อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกับ อ่าดิเซปติโฟเจ้าแห่งการล่มสลายดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ ก็เปิดด้วยอันนี้ละกันนะของพอดีนะครับ ตามด้วยพลังอัศนีโหไล่ช้ามาก ตามด้วยพลังอัศนีต่อ แล้วก็ยัดด้วยหอกวาลีนะครับหอกวาลี หอกวาลีก็ก็อัศนี เวทมนต์คุ้มข้าง หอกวาลี ตามด้วยอัศนี อ่า นะครับก็มันมันจะฟื้นสองรอบนะครับนะ มันจะฟื้นสองรอบเอาติดมือเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าแล้วก็อัศนีต่อนะครับ แล้วก็พลังอัศนีต่อ หอกวลีนะอ่ะเรียบร้อยนะครับก็ สามารถทำการกำจัดบอสได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องหามีไอเทมยาโดบนะครับช่วยเพิ่มหน่อยนะครับถ้าตีเพียวๆแบบเมื่อกี้นี้นะครับก็ ดับนะครับนะเพราะว่าเลือดตอนที่น้าขี่สัตว์ขี่ หมานะครับวินเนียฮักกี้เนี่ยนะครับเลือดจะอยู่ที่ประมาณแค่ สี่ถึงห้าหมื่นนะครับแต่ว่าน้าเปลี่ยนเป็น หมีนะครับ หมีตัวนี้นะครับก็เลือดขึ้นมาเป็น แปดหมื่น นะครับก็ขึ้นมาเท่าตัวนะครับ นะก็อันนี้ไม่ได้ drop อะไรนะครับนะ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่อยากจะดูนะครับวิสาสนะครับในการล่าบอสนะครับซึ่งของที่ใช้นะครับของน้าเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะเป็นของที่หาได้ ยากหรือลำบากมากนะครับก็เป็นของที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับ เป็น แนวทางนะครับสำหรับผู้เล่นที่อยากจะเล่นอาชีพวิสาสนะครับแล้วก็ ต้องการที่จะล่าบอสนะครับนะก็สามารถดูแนวทางของน้าได้นะครับเป็นไอเทมที่จับต้องได้ง่ายนะครับนะอย่างพวกแหวนไฟหรือแหวนวอยต่างๆนะครับก็อาจจะเป็นไอเทม rare ที่ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนะครับนะ แล้วก็ สิ่งต่อไปที่น้าจะให้ดูนะครับก็คือ อืม status นะครับที่น้าอัพนะ ตัวละครนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่จูหกนะครับแล้วก็จิตอาชีพครบสิบสี่แล้วนะครับนะ status ที่น้าใช้อัพนะครับก็จะมี อันดับแรกเลยนะครับไล่มาจากข้างบนนะครับ วิทเจ็ดนะครับวิทเจ็ดนะ Dex เก้าเก้านะครับ เอ จี ไอ เก้าเก้านะครับเนื่องจากน้าใส่หมวกบอสหลบนะครับก็เลยไปอัพ เอ จี ไอ นะครับ อินนะครับเก้าเก้านะครับก็คือ เพิ่มพลังเวทนะครับ Luck เก้าเก้านะครับก็เพิ่มในเรื่องของอัตราโปเชนะครับ นะ มาดูค่าพลังถาวรกันสักหน่อยนะครับหลังจากที่อัพค่า status แล้วเนี่ย ค่าพลังถาวรที่สำคัญนะครับก็เริ่มจาก เอช พี นะครับนะ เอช พี นะ แปดหมื่น นะครับนะได้มาจากสัตว์ขี่ด้วยนะครับนะ เอ็ม พี อยู่ที่ แปดพัน นะครับสี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับ มาดูพลังโจมตีเวทนะครับโจมตีเวทเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน นะครับถึง เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับนะหลบหลีกนะครับนะอยู่ที่อ่า หนึ่งพัน ห้าสิบหก นะครับรวมทั้งการอัพอ่าไม่ใช่อัพสิการใช้ไอเทมในการ buff พลังด้วยนะครับนะอัตราโปรเชหลักนะครับอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดเก้า นะครับนะ ได้จากการกินยาอัพพลังด้วยนะครับนะ แล้วก็ความต่อเนื่องอันนี้ไม่ต้องใช้นะครับนะความแรงโปรเชนะครับอยู่ที่สามร้อยสามสิบ นะครับ ค่าเกาะนะครับนะอยู่ทนทานเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบเก้านะครับแล้วก็ค่าเกาะเนี่ย เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทนเวทนะครับอยู่อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับนะ ค่าเกาะเวทนะครับนะ อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเร็วในการเดินนะครับยี่สิบหกนะครับก็ได้จากสัตว์ขี่เหมือนกันนะครับแล้วก็ได้จากรองเท้านักซิ่งนะครับ มาดูหลบหลีกไร้ลักนะครับอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเวทนะครับ หลบหลีกเวทอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับน้อยมากนะครับ ลดระยะเวลาร่ายเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอัตรา cooldown นะครับนะอยู่ที่ลดอัตรา cooldown เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับค่า พลังถาวรนะครับ ส่วน อุปกรณ์สวมใส่นะครับก็อย่างที่น้าได้แนะนำไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับก็จะมีอุปกรณ์สวมใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ นะคราวนี้มาดู skill นะครับที่น้าอัพนะครับ มาดูที่คลาสหนึ่งกันก่อนนะครับคลาสหนึ่งเนี่ยนะครับ skill แรกนะครับที่น้าอัพเลยนะครับก็คือตัวนี้พลังอัศนีนะครับระดับสิบนะครับตัวเนี้ยจะทำการโจมตีนะครับที่ระดับสิบเนี่ยสิบครั้งนะครับแต่มีข้อเสียนะครับระยะเวลาไล่ของเขาเนี่ยจะใช้ สี่ถึงหก วินาทีเลยนะครับ วิธีการที่จะลดระยะเวลาในการไล่นะครับก็คือการอัพเรื่องของ อัตราโปรเชให้สูงขึ้นนะครับมันก็จะแปรผันให้ร่ายน้อยลงนะครับ skill ต่อมานะครับที่น่าอัพก็คือปรัชญาแห่งราซอนะครับก็อัพที่ระดับห้านะครับจะเพิ่มโจมตีเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดระยะอย่างใช้นะครับเหลือ สองจุดห้า วินาทีนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นพลังน้ำแข็งนะครับนะอัพที่ระดับสามนะครับเป็นอ่า skill ทางผ่านเฉยๆนะครับ นะตัวนี้นะครับพลังเยือกแข็งนะครับก็อัพที่ระดับห้านะครับจริงๆแล้วจะเป็น skill ทางผ่านก็ได้นะครับหรือเป็น skill ที่นำออกมาไว้ใช้ก็ได้นะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นปรัชญาแห่ง frost นะครับนะนะก็อัพที่ระดับห้านะครับระดับห้าเนี่ยเขาจะเพิ่มโจมตีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มการซ้อนทับ นะครับการแช่แข็งเนี่ยห้าชั้นนะครับลดระยะอย่างใช้เหลือ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับนะ อ่าอีกสองแต้มเนี่ยไม่ใช่สองแต้ม ไอเทมไม่ใช่ไอเทมทักษะต่อไปนะครับก็คือขุมพลังเวทนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู เอ็ม พี นะครับแล้วก็ เพิ่ม เอ็ม พี Max นะครับห้าร้อยหน่วยนะครับ เหลืออีกสองแต้มนะครับน้าไม่ได้อัพนะครับถ้าผู้เล่นอยากจะอัพก็ น้าแนะนำให้ไปลงที่ไฟก็ได้นะครับไว้ใช้นะครับแต่ถ้าอัพสองเนี่ย มาดูไฟกันหน่อยลูกไฟเนี่ยถ้าอัพสองเนี่ยมันจะชิ่งแค่สองเป้าหมายนะครับซึ่ง ประโยชน์น้อยมากนะครับ มาดูทักษะคลาสสามนะครับทักษะคลาสสามเนี่ยทักษะแรกที่นาอัพเลยนะครับก็คือ เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ พลังแห่งเวทัสนะครับนะอัพที่ระดับสองนะครับเพราะว่าตั้งแต่ระดับสามขึ้นไปเนี่ยมันจะไปลดเรื่องของพลังโจมตีธาตุอื่นๆนะครับลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นอัพแค่ระดับสองนะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็มาอัพตัวนี้นะครับกงล้ออัศนีนะครับอัพที่ระดับห้าเลยนะครับตัวนี้จะเป็น skill หมู่นะครับแล้วก็สามารถ ชิ่งนะครับไปหาเป้าหมายเนี่ยในระยะสิบสองช่องได้นะครับอัพห้าเนี่ยสามารถชิ่งได้สิบสองตัวนะครับ นะ ต่อมา skill ต่อมานะครับที่อัพก็คือ ตัวนี้นะครับ พลังแห่งอควานะครับนะก็อัพที่ระดับสองเหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้าอัพที่ระดับสามเนี่ยมันจะไปลดพลังโจมตีสายธรรมชาติของธาตุอื่นๆนะครับนะ skill ต่อมานะครับก็เป็นสัมผัสแห่งอควานะครับอัพที่ระดับสามนะครับก็เป็นไอเทมไม่ใช่ไอเทมเป็นทักษะทางผ่านเหมือนกันนะครับ นะก็จะเปลี่ยนเป้าหมายให้แพ้ธาตุน้ำนะครับ skill นี้นะครับ skill ต่อมาก็คือหอกวารีนะครับนะอัพที่ระดับห้าเลยนะครับเนื่องจาก แต้มมันเหลือนะครับเนาะก็ที่ระดับห้าเนี่ยครับก็จะโจมตีนะครับ ด้วยความเสียหายเนี่ยครับพลังธาตุน้ำเนี่ย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สามารถเบิ้ลนะครับได้สองครั้งนะครับ นะ ทักษะต่อมานะครับก็คือสายลมแห่งเหมันนะครับจะเป็น skill หมู่นะครับรอบๆตัวนะครับบนพื้นที่ เจ็ดคูณเจ็ด นะครับนะทำซ้ำยี่สิบสี่ครั้งนะครับก็คือสามารถโจมตีได้ยี่สิบสี่ครั้งนะครับ นะที่ระดับห้าเนี่ยจะสร้างความเสียหายประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ต่อมานะครับก็คือสะกดเวลานะครับ อัพที่ระดับห้านะครับคือคือช่วยเพิ่มความเร็วในการไล่นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ศาสตร์แห่งมหาเวทนะครับนะอัพที่ระดับห้าครับช่วยในเรื่องของการเพิ่ม เอ็ม พี นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหน่วยนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทต่ำสุดและสูงสุดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวสำคัญไอเทมสำคัญนะครับ ไม่ใช่ไอเทมสำคัญ skill สำคัญนะครับก็ เกราะมนตานะครับอัพที่ระดับห้านะครับมันจะ ช่วยในเรื่องของไม่ให้เราถูกหยุด ร่ายทักษะนะครับในระหว่างที่ถูกโจมตีนะครับก็จะใช้เกราะมนตาเนี่ยนะครับในการช่วยนะครับแลกกับการที่เราเสีย เอ็ม พี นะครับ นะ เราจะไม่ถูกหยุดไล่ในขณะที่ร่าย skill นะครับ ตัวนี้ก็เหลืออีกสามแต้มนะครับนะไม่ได้อัพอะไรนะครับนะ ก็ถ้าผู้เล่นอยากจะลงนะครับก็ถ้าเล่นทางสายแบบเดียวกับน้านะครับก็คือเอ่อสายฟ้าน้ำแข็งนะครับก็ แนะนำนะครับให้ไปลงสัมผัสอควาก็ได้นะครับเพื่อ ใช้เป็นทักษะในการให้เป้าหมายเนี่ยนะครับแพ้ธาตุน้ำนะครับนะ นะทั้งหมดนะครับ skill ก็จะมีประมาณนี้นะครับที่นาอัพใช้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับนาจะมาเดินนะครับเวลไม่ใช่เวลสิบนะครับฝึก ซี สาม นะครับเพราะว่า เอ่ออ่ะลืมบอกไปนะครับทักษะ ซี สาม นะครับ ซี สาม ที่น้าใช้นะครับตอนนี้มีอยู่แค่ ท่องเวลาเองนะครับนะก็ฝึกได้ที่ระดับเจ็ดเองนะครับส่วนทักษะ ซี สาม นะครับของอาชีพวิสาเนี่ยนะครับถ้าใครเล่นวิสาเนี่ยแนะนำให้ อัพเรียนไว้ทั้งสาม skill เลยนะครับก็มีอ่า skill ท่องเวลานะครับ อ่ามี skill ตัวนี้นะครับ skill แรงโน้มถ่วงนะครับ นะ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับก็คือ skill การจองจำจากธรรมชาตินะครับนะ ก็ skill ตัวนี้นะครับ ทั้งสาม skill นะครับก็ให้เรียนไว้นะครับนะ แล้วก็มีอีกนะครับ skill จิตนะครับของอาชีพ wizard นะครับก็คือ skill นี้นะครับ เดจาวูนะครับซึ่งเป็น skill จิต ที่ดีมากนะครับมันจะเบิ้ลทักษะให้เราเวลาเราใช้ทักษะนะครับนะที่ระดับสิบเนี่ยมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเกิดผล สองทีนะครับโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดผลสามทีนะครับโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดผลสี่ทีนะครับเห็นไหม ที่ระดับสิบเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับตอนนี้นาก็อัพได้ถึงเรียนได้ถึงระดับสิบนะครับนะ แล้วก็อีกทักษะหนึ่งที่ มีเสริมนะครับก็คือทักษะนักล่าโลหิตนะครับก็ เป็นของอาชีพ Base Master นะครับช่วยในเรื่องของอในการ regen เลือดนะครับจากการทำ damage นั่นเองนะครับ นะอันนี้ก็เป็นทักษะ จิตนะครับของจิตอาชีพนะครับสามารถเรียนได้ เมื่อผู้เล่นนะครับหรือตัวละครที่เราเล่นเนี่ยนะครับทำการดึงจิตอาชีพครบแล้วแล้วนะครับ สี่ชุดนะครับที่น้าใช้นะครับก็จะเป็น Time Walker นะครับจะช่วยในเรื่องของ อัตราโปเชนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับนะสี่ชุด Time Walker นะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัพ skill นะครับ อาชีพสาย wizard นะครับนะแล้วก็มา test นะครับล่าบอสให้ดูนะครับว่าเออ มีของประมาณนี้นะครับสามารถล่าบอสได้หรือเปล่านะครับนะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นนะครับที่ชื่นชอบในการเล่นเกมอสุรานะครับหรือผู้เล่นนะครับที่ยังไม่เคยเล่นเกมอสุราแล้วก็ไม่มีข้อมูลในเรื่องของอาชีพ wizard นะครับว่าจะเล่นอาชีพ wizard อย่างไรนะครับ นะ ก็คลิปนี้นะครับนะขอตัวไปก่อนนะครับแล้วพบกับน้าใหม่ในคลิปหน้านะครับหวังว่า จะช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อนำมาเพิ่มพลังใจในการทำคลิปให้น้าต่อๆไปให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย